ครับผมโอเคไม่เป็นไรครับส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 ำหรับคนที่อยากจะเติมเกมราคาถูกๆสำหรับเกมดาบพิฆาตอสูรนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยครับผม Elasticshop นะครับซึ่งร้านเติมเกมร้านนี้สะดวกปลอดภัยแล้วก็บริการดีแน่นอนนะครับผมไม่ต้องกลัวโดนโกงครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะแพ็คจะขึ้นตามนี้เลยนะครับผมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมแต่ราคาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงนะครับแล้วแต่นะครับผมขอทักมาก่อนละกันนะครับผมว่าอยากได้แพ็คไหนเดี๋ยวทางร้านจะจัดให้แบบเร็วๆว่องไวแน่นอนนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลยกราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในเกม DemonSlayer หรือดาบพิฆาตอสูรกับผม เอ็น ที Channel อีกแล้วนะครับซึ่งณตอนนี้คือผมตื่นเต้นมากๆเว้ยทุกคนผมแบบ energy เยอะมากๆเลยครับต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ให้ผมยืมมารีวิวโคตรๆนะทุกคนนะกราบขอบคุณแบบสุดๆเลยซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะกันนะครับผมสำหรับ TikTok ของเขานะฮะโอเคซึ่งวันนี้นะครับเราจะมารีวิวมุอิจิโร่ร่าง SP ตัวละครตัวแรกของเกมระดับหนึ่งดาวรุ่งโอ้โหคือแบบไม่คิดว่าจะได้มารีวิวเว้ยไม่อยากจะเชื่อนะครับว่าจะมีคนทำนะครับแล้วก็มีแล้วนะครับผมโอ้โหต้องกราบขอบคุณอีกรอบเลยนะครับที่ให้ผมมายืมมารีวิวนะครับผม ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึง skill เขาคร่าวๆรวมถึงพาไปเล่น arena แบบจริงๆจังๆด้วยนะครับว่าเขาจะเก่งจริงๆหรือเปล่านะครับผมมาเริ่มกันเลยละกันนะครับผม skill ที่หนึ่งของเขานะครับเป็นการที่สร้างความเสียหายหมู่นะครับผมเท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของตัวเองนะครับผมและมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสามารถ stun เป้าหมายได้และยังไม่หมดแค่นั้นนะครับผมจะเป็นการที่สุ่มแจก debuff หนึ่ง buff ให้กับเป้าหมายคือ debuff ตรงนี้เลยนะครับผม debuff นี้ขออนุญาตเรียกเป็นว่าหมอกควันละกันนะครับผมตรงนี้นะครับก็จะเป็นการที่แจก debuff นี้ไปให้กับเป้าหมายละกันซึ่ง debuff นี้ทำอะไรได้บ้างนะผมก็จะเป็นการที่ทำให้เป้าหมายนะครับลดความเสียหายของเป้าหมายลดลงนะครับแล้วก็โบนัสความเสียหายของเขานะครับผมลดลงไปอีกนะครับแล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้นครับลดการรักษา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยโอ้โหผมบอกเลยว่าจวดจัดๆนะครับผมโคตรแจ่มนะฮะและยังไม่หมดแค่นั้นนะครับผมหลังจากที่เขาปล่อย skill นี้นะครับผมเขาจะฟื้นฟูหลอดสีม่วงๆนะครับผมไปให้กับตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่า และยังไม่หมดแค่นั้นครับมีอีกเออมีอีกครับทุกคนก็คือโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะแจก buff นี้ให้กับตัวเองครับขออนุญาตเรียกว่าสุสานละกันนะครับผมเออป่าสุสานซึ่ง buff นี้ทำอะไรได้คือการที่ความต้านทานเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับ buff ตรงนี้โอเคครับประมาณนี้ และยังไม่หมดแค่นั้นอีกครับผมมีอีก <laughs> หลังจากใช้ skill นี้นะครับผมและถ้าเราเนี่ยโจมตีตัวละครที่มีสถานะ debuff ตรงนี้อยู่นะครับผมไอ debuff หมอกควันตรงนี้นะครับผม เป้าหมายจะมีโอกาสโดน stun หกสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สามสิบ ก็จะกลายเป็น หกสิบ โอ้โหผมบอกเลยว่าโกงสุดๆครับซึ่งแบบแค่ skill เดียวทุกคนคือแบบเยอะมากๆหลายอย่างมากๆนะทุกคนนะโอเคต่อไป skill ที่สองของเขานะครับผมเป็น skill ติดตัวของเขานะครับผม พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็พลังชีวิตเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงอัตรา critical ให้กับตัวเองเนี่ยผมเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย และยังไม่หมดแค่นั้นนะครับผมซึ่งเริ่มแต่ละ turn ของเขาเนี่ยผมเขาจะแจก buff ให้กับตัวเองสอง buff เลยซึ่งมีทั้ง buff โล่แล้วก็ buff เอ ที เค นะครับผมบอกเลยว่าดีสุดๆซึ่ง buff แรกคือการที่เพิ่มโล่ให้กับตัวเองเนี่ยผม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับต่อไปครับผม buff ที่สองคือเพิ่มพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่งรอบนะครับผมก็คือใช้เสร็จปั๊บก็หมดเลยอะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าดีโคตรๆนะครับผมเป็น buff ที่โคตรแจ่มนะครับแต่ผมต้องขอบอกก่อนละกันนะครับไอ้ buff ที่เพิ่มพลังโจมตีเนี่ยจะเพิ่มก็ต่อเมื่อตัวละครมุอิจิโร่นะครับเลือดมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม buff นี้จะไม่ทำงานนะผมโอเคนะประมาณนี้เลยและต่อไป skill ที่สามของเขานะครับผมก็ skill นี้เนี่ยผมเข้าใจไม่ยากนะครับผมก็เป็นการที่ก่อนที่จะเริ่ม skill นะครับผมก็จะเป็นการที่แจก debuff อันนี้ให้กับเป้าหมายทุกตัวละครเลยเว้ยเออ debuff นี้ก็เป็น debuff เดิมให้ผมหมอกควันนะครับแจกให้กับทุกตัวละครเลยที่ผมเข้าใจไม่ผิดนะครับแม่งโคตรดีตรงไหนรู้ปะตรงที่สร้างความเสียหาย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีใช่ไหมครับและถ้าตัวละครที่เราโจมตีเนี่ยติด debuff นี้อยู่นะครับผมจะเพิ่ม damage ไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย โคตรแจ่มนะครับผมและหลังจากปล่อย skill นี้เสร็จปั๊บนะครับผมเขาจะเป็นการเพิ่มหลอดม่วงนะครับผมให้กับตัวเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและถ้ามุอิจิโร่นะผมก่อนปล่อย skill นี้มี buff ของ passive อยู่นะครับผมจะสามารถล้าง buff ต่างๆออกจากเป้าหมายได้หมดเลย ซึ่ง buff passive ตรงนี้คืออะไรก็คือ buff ตรงนี้เลยนะครับผมนี่เลยซึ่ง buff นี้เนี่ยผมก็จะได้จาก passive ละกันนะครับผมก็ถ้ามี skill buff passive อยู่ด้วยก็ทำให้ skill นี้นะครับผมล้าง buff ให้ออกจากเป้าหมายออกหมดเลยโอ้โหผมบอกเลยว่าโคตรดีครับทำ damage ได้นะครับล้าง buff เป้าหมายได้อีกต่างหากแถมแบบมี skill แบบห้าม heal ตัดเลือดอะไรได้อีกต่างหากครับ สุดยอดนี่แค่ skill ที่สามนะฮะต่อไปไป skill ที่สี่กันเลยครับทุกคน เมื่อถูกโจมตีนะครับผมเขาจะเพิ่มหลอด skill นะครับให้กับตัวเองเนี่ยผม สองเปอร์เซ็นต์ หลอด skill คือหลอดสีม่วงๆนั่นแหละนะครับผมอ่ะฮะแล้วก็ถ้าออกไปโจมตี skill นะครับผมก็จะเป็นการที่เพิ่มไอหลอดม่วงๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ แทนอะไรประมาณนั้นรวมถึง skill เนี้ยจะทำงานกับเพื่อนด้วยนะครับผมถ้าเพื่อนออกไปโจมตีเนี่ยเราก็ได้หลอดด้วยนะครับอือฮึและถ้าหลอดเต็มนะครับจะได้อะไรนะครับผมไอหลอดม่วงๆตรงนี้นะครับจะเป็นการที่ได้ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีในการต่อสู้โอ้โหผมบอกเลยว่าแรงแน่นอนนะครับผมตัวละครตัวนี้นี่ตีหมู่แทบทุก turn เลยก็ว่าได้สำหรับมูอิจิโร่นะครับและยังไม่หมดแค่นั้นนะครับผมสำหรับมูอิจิโร่นะครับถ้าไอหลอดม่วงๆที่เพื่อนๆเห็นน่ะไอหลอดม่วงๆของ skill นะครับมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาจะทำงาน skill ตรงนี้ขึ้นมาครับก็คืออะไรคือการที่ถ้าทำ damage ใส่ตัวละครที่มี debuff นะครับผมหมอกควันอยู่นะครับจะทำ damage แรงตามหลอด skill ม่วงนะครับยิ่งหลอด skill ม่วงเยอะเท่าไหร่เนี่ยผม damage ก็ยิ่งแรงขึ้นมากเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเป้าหมายเนี่ยเราไปโจมตีตัวที่ไม่มี debuff หมอกควันนะครับผมก็จะทำ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของหลอด skill ตอนนั้นนะครับผมก็ลดลงมานะครับซึ่ง skill นี้ก็มีประมาณนี้แต่ยังไม่หมดนะครับผมมีอีกนะครับผมมีอีกบรรทัดหนึ่งนะฮะก็คือการที่ถ้ามูอิจิโร่ผมโจมตีธรรมดาใส่เป้าหมายได้เนี่ยผมจะได้หนึ่ง stack จากพลังโจมตีตรงนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้ามูอิจิโร่โจมตีติด critical เมื่อไหร่เนี่ยผมจะได้สอง stack อะไรประมาณนั้นเลยซึ่งผมเคยได้มากสุดประมาณสาม stack นะครับไม่รู้เพราะอะไรน่าจะเป็นการติด cri สองรอบหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันและต่อไปเลยนะครับถ้าเก็บครบเก้า stack เมื่อไหร่นะครับผมเขาจะได้รับ buff ตรงนี้ครับซึ่ง buff ตรงนี้ผมขออนุญาตเรียกเป็นการเปลี่ยนแปลงละกันนะครับผมซึ่ง buff การเปลี่ยนแปลงตรงนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับผมก็จะเป็นการที่ เพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมความเร็วเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับอยู่จนจบเกมไม่สามารถลบล้างได้นะครับอ่าฮะและพอได้ buff นี้ปั๊บนะครับผม stack ไอ้ตรงนี้นะครับผมก็จะหายหมดเลยเก้า stack นะครับผมอะไรประมาณนั้นและถ้ามุอิจิโร่นะครับผมยังไม่มี buff นะครับผมสำหรับการเปลี่ยนแปลงนะครับรวมถึงหลอด skill เขาต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเขาจะได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของโบนัสความเสียหายและ สิบเปอร์เซ็นต์ ของลดความเสียหายนะครับได้ทั้งความถึกแล้วก็ damage ด้วยนั่นเองนะครับผมอะไรประมาณนั้นเลยสำหรับมุอิจิโร่นะครับซึ่งถ้า skill เนี่ยผมพูดอาจงงๆนิดนึงต้องกราบขอโทษด้วยนะครับเพราะว่ามันซับซ้อนมันหลายขั้นมันหลายชั้นมากๆนะครับผมต่อไปครับผมมาดูของครับผมซีราแดงๆนะครับผมแบบตึงๆเมื่อเราฆ่าเป้าหมายได้นะผมมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถโจมตีอีกรอบได้นะครับและฝั่งขวาคือถ้าเราตีติด critical เมื่อไหร่จะออกไปโจมตีอีกรอบนึงนะครับอันนี้ก็จะเหมาะกับมุอิจิโร่มากๆเลยนะครับต่อไปเลยนะครับผม crit damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฝั่งขวาครับมีโอกาส skill ใหม่อีกรอบหนึ่งได้นะครับผมโอเคต่อไปผมสมุดนะครับตอนนี้ใส่เป็นเจาะเกาะนะครับผมแล้วก็จะมีโบนัสความเสียหายด้วยนะผม สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับผมอะไรประมาณนั้นนะครับ และเรื่อง rune ก็จะมีประมาณประมาณนี้ละกันนะครับผมโอเคนะดวงดาวยังไม่ได้ใส่นะครับโอเคซึ่งตอนนี้พลังของเขาอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับผมแบบตึงๆเลยนะครับมาเราจะพาทุกคนมารีวิวซิว่าจะมันแค่ไหนละกันนะครับผมมาเริ่มกันเลยเจอกันอันดับสามก่อนครับทุกคนไป ซึ่งบอกเลยว่าวันนี้ขอแบบเดือดๆครับทุกคนไปครับผม วิจิโร่เป็นไงโอเคผมอาคาสะต่อยไปก่อนหนึ่งทีนะครับไม่มีอะไรมากมายแล้วก็ซิโนบุฟาดไปหนึ่งรอบนะครับเห็นไหมทุกคนเขาจะมีโล่ให้กับตัวเองด้วยซึ่งโล่เขาสวยมากๆนะทุกคนนะมีออร่าด้วยครับผมโอ้โหโคตรเท่เป็นโล่ที่ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนนะครับอะไรประมาณนั้นเลยแล้วก็แถมมีหลอดสีม่วงๆขึ้นขึ้นมาให้กับตัวเองด้วยเห็นไหมถ้าฝ่ายเราออกไปโจมตีนะครับเราจะได้หลอดม่วงๆด้วยนะครับแล้วก็ skill สับไปครับผมตายเลยเหรอเชี่ยแรงจังวะ น่ากลัวแรงมากๆนี่เนี่ยสับไปดิโอ้โหที่มันได้ตกใจแล้วไม่ได้โชว์อะไรเลยตายหมดแล้วเหรอเนี่ย ฟาดโคตรแรงครับทุกคนช็อตนี้ยังไง มาสับไปผมชิโนบุมาครับผมแล้วก็เคียวจูโร่ตีมาครับผมฟาดฟาดฟาดมาอาคาสะได้ต่อยไปที่หน้าคุณแน่นอนเอ้ยชิโนบุได้ปล่อยก่อนครับผมมาชิโนบุได้ผีเสื้ออันโบยบินสมงซากุระอีกรอบนึงครับผมแปะไปที่หน้าคุณไม่เข้าติดโล่เราอยู่อาคาสะได้ต่อยแบบตึงๆแน่นอนปับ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 หลับไปครับผมแบบสยองขวัญและโอบาไนครับผมบอกเลยว่าแรงแบบสุดๆแน่นอนบึ้มไปครับผมที่หน้าคุณตายหมดแล้วตอนนี้มูอิจิโร่ผมได้สับมาตอนนี้ยังไงเป็นยังไงบึ้มแรงครับแรงแล้วก็ขออีกรอบนึงได้ไหมล่ะ อีกรอบนึงโอ้โหแปดแสนรู้เรื่องครับผมรู้เรื่องขนมเบื้องถ้วยฟูนะครับตอนนี้แตกเต็มตัวไปหมดดูไม่ทันแล้วนะครับผม <laughs> เกียวเมฟ่าถ้าผมปุบปับปับปับจบเกมโอ้โหไวจังวะมาทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกสักรอบแล้วกันขอเจอกับคนที่สองเลยละกันนะครับผมแล้วผมก็ขออนุญาตใส่ไม่ตัวไม่ครบละกันนะครับผมพูดตรงๆเลยมาดูซิว่าจะเป็นยังไงจะไหวหรือเปล่าชิโนบุฟาดมาก่อนหนึ่งทีนะครับผมวูชุดว่ายน้ำด้วยน่ารักสัสๆนะครับผมตอนนี้แล้วก็โอบาไนฟาดไปก่อนหนึ่งทีแบบแรงๆแบบตุ้มตามตุ้มตามแล้วก็ดาคิฟาดมาครับผมตอนนี้มูจิโร่ได้สับไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บโดนไปนะครับผมแบบแรงๆเกาะหายหมดเลยแล้วก็ตีธรรมดาไปก่อนหนึ่งรอบนะครับแป๊บๆได้มาห้า stack แล้วสำหรับปรับโจมตีไอ้ป้าเอ้ยโคตรเยอะและรวมถึงเป้าหมายตอนนี้ครับผมติด debuff เป็นหนึ่งตัวละครคือดาคินะครับผมลดอัตราคิวได้ด้วยแล้วก็ลดความเสียหายทุกๆอย่างไปเลยนะจ๊ะแบบตึงๆ ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าตัวละครมุจิโร่เนี่ยแจ่มตรงไหนรู้ปะแม่งได้โล่แบบแม่งแป๊บแป๊บแม่งก็จะได้นี่อีกแล้วทุกคนไอหลอดม่วงๆอ่ะซึ่งผมบอกเลยนะครับตีธรรมดาของเขานี่แทบไม่ได้ตีเป้าเดี่ยวเลยนะครับตีหมู่ตลอดแน่ๆเลยนะครับดูจากทรงแล้วต่อไปผมชิโนบุได้โชว์แล้วครับผมบินไปครับผมฟาดไปที่หน้าคุณปึ้ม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 ติดโล่เราอยู่ครับซึ่งผมบอกเลยว่าโล่โคตรสวยนะครับดูดิโอ้โหโล่โคตรเท่ดาคีปล่อย skill มาครับผมมัวแต่อวดโล่ไปหน่อยตึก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 ตักตักตักโอเคครับผมโล่หายยังหายไปแล้วนะครับโล่ ดาคีได้ปล่อยรอบนึงครับผมมาดิแรงๆหรือเปล่าปึ๊บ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 เข้าเนื้ออยู่ครับตอนนี้เข้าเนื้ออยู่ครับสำหรับโล่เราหายไปแล้วแล้วก็โอบาไนได้ฟาดจับตายหนึ่งตัวหรือเปล่าบึ้มยังไม่ตายครับผมรวมถึงโอบาไนเขาปล่อยคืนมาครับใส่อะไรใส่โอบาไนเราโอ้โหเกือบตายวันนี้แล้วก็เนซึโกะขออนุญาตฮิวมาก่อนครับขออนุญาตสดชื่นกันก่อนอีกหนึ่งรอบบึ้มมาสุดยอดครับผมมาโอบาไนฮิวโอโอบาไนบ้าแหละเนซึโกะสิฮิวมาบึ้มมาดิมาดิบึ้มมาก่อนบึ้มมาก่อน เนซึโกะเขาปล่อยคืนมานะครับผมสับสับสับไปแบบตึงๆนี่เนี่ยมาดิเกียวเมครับผมขออนุญาตเลยละกันกระทุงไปที่หน้าคุณตึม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 โอ้โหแรงแสบ แล้วก็มาถึงแล้วครับผมมิจูโร่จะได้โชว์หรือเปล่าฮึบฮึบฮึบหมอกควันนี่เนี่ยโดนไปนิดหน่อยยังไม่แรงครับผมยังไม่แรงตีธรรมดาไปอุ้ยเห็นป่ะทุกคนผมบอกเลยนะครับแม่งตีแบบโคตรโกงอ่ะไอ้ skill หลอดม่วงๆมันอ่ะคือผมบอกเลยนะครับแม่งตี splash ที่แบบเวอร์แสบนะครับผมรวมถึงนะครับเขาจะได้รับ buff ทุกๆ turn ด้วยไม่ว่าจะเป็น buff โล่ของเขาหรือจะเป็น buff ไอ้นี่นะครับผมที่เขาแจกมาให้ตัวเองนะครับก็คือเพิ่มพลังโจมตีทุกๆ turn นะครับ บอกเลยว่าตึงแสดโอ้โหโล่สวยต่างหากโคตรเวอร์ผมบอกเลยตี skill ไม่แรงหรอกแต่ตีธรรมดาแรงแน่นอน stun ไปหนึ่งตัวละครโอบานายโดนไปครับ มีครบจริงทุกอย่างจริงๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น buff หรือว่า debuff นะครับมาดิตายไปหนึ่งนะครับแล้วก็ฟาดไปอีกหนึ่งรอบมาเท่มาเท่มาเท่มาดิฟาดมาก่อนครับผมตอนนี้ไม่มีอะไรมากมายครับรอ turn อย่างเดียวและผมบอกเลยว่ารอไปเรื่อยๆครับและผมบอกจะเป็นมะเร็งแบบสุดๆโอบานายตีธรรมดาไปดาคิยังไงโอ้โหโดนเด้งพิษโคตรเยอะเลย stack อยู่กับพิษของเราเยอะมากครับแล้วก็ตีธรรมดาแบบรัวๆเก็บ stack เป็นการเก็บ stack ที่ดีมากเลยนะครับผมที่ใส่ศิราแบบว่าออกไปตีใหม่อีกรอบนึงนะครับเป็นการเก็บ stack ได้เวอร์มากๆเลยผมชอบตรงนี้แหละโอเคเลยครับผมสร้างโล่มาอีกแล้วดูดิโล่มันแบบโคตรสวยผมบอกเลยโล่สวยแสดโอบาไนครับผมมา skill ไปบรึ้มไปครับผมแล้วเขาคืนชีพมาตอนไหนวะไม่ได้ดูเลยนะครับผมโอเคไม่เป็นไรครับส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 ับมาคืนชีพว่าตายไปโอ้โหเหี้ยแรงสัตว์แล้วก็ skill ปั๊บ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 ยังไม่ตายเหรอมาดิตายหรือยังตายหรือยังอ่ะตายโดน skill ไป stun ด้วยโอ้โหครบเครื่องคือเบื้องสามรถครับโอ้โหโคตรเวอร์ โอ้โหแรงจัดนะครับผมเกิดมาก็ตายใหม่อีกรอบไปซะโอ้โหเวอร์แบบสุดๆมาครับผมชินโนบุบึ้ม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 มาดิมาดิยังไงยังไงโอบาไนครับผมขออนุญาตเลยละกัน บึ้บไปอีกเรียบร้อยครับผมปิดจอไปอย่างสวยงามแล้วก็เนสโกะจังครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูดพลังวิญญาณมาเด้งเลือดมาอีกรอบนึงครับผม ตอนนี้ตกใจอะไรก่อนดีวะเนี่ยโอ้โหเท่แบบสุดๆนะครับแล้วก็มาอีกแล้วผมมุจิโร่ฮึบบึ้มโอ้โหแรงจัดมาเด้อันดับหนึ่งก็เป็นมุจิโร่อยู่แล้วนะครับ damage โคตรเวอร์วังอลังการพระรามสามมากๆโอ้โหต้องอย่างนี้ดิวะตัว SP ตัวแรกของเกมนะฮะซึ่งอย่างที่บอกไปเลยนะครับก็ต้องขอบคุณคนที่ให้รีวิวยืมรหัสมารีวิวมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับผมสำหรับ TikTok ของเขาแล้วกันนะครับต้องกราบขอบคุณมากๆซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับมุจิโร่นะครับเพราะว่าปั้นอยู่คนเดียวดูจากทรงแล้วหนึ่งดาวรู้แบบตึงๆโอ้โหผมบอกเลยนะครับตัวละครตัวนี้นะครับปั้นมาโหดแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็น buff หรือ debuff ที่มันแจกมานะครับมันแจกเวอร์อยู่แล้วนะครับโอ้โหอาจจะมีตัวละครอื่นกบมานะครับผมแต่ก็กบเขาไม่ได้จริงๆว่ะผมบอกเลยนะครับโอ้โหของจริงแบบจุดๆนะครับผมสำหรับมุจิโร่ซึ่งคลิปวันนี้ก็มีเพียงนี้แหละนะครับผมสำหรับการรีวิวมุจิโร่นะครับผมถ้าชอบใจลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะครับและเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.